วันเสาร์แล้ว ไปเที่ยวกันดีกว่า วันนี้หม่าม้าจะพายูจินไปเที่ยวอยุธยา วันนี้เราเริ่มต้นกันที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์ค ค่าเข้าของผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนเด็กถ้าส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยเข้าฟรีเลยนะ หม่าม้าจองคิวจูงสิงโตไว้ด้วยนะ ค่าบริการ หนึ่งพัน บาทนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในนั้นนะคะ พี่ๆสตาฟเนี่ยจะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆเนี่ยคอยถ่ายรูปให้นะ เก็บภาพให้ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะได้ภาพไม่สวย แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะได้กรอบรูปหนึ่งกรอบนะคะ มาม่าเข้าไปจองคิวล่วงหน้าที่เพจศรีอยุธยาไลออนปาร์คเลยนะคะ น้องเสือกับน้องสิงโตน่ารักมากเลย นี่อายุหลักเดือนกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ยูจินปฏิบัติตามคำแนะนำของพี่ๆอย่างเคร่งครัดเลยนะคะถัดมาเราก็มาดูน้องม้ามาให้อาหารน้องม้ากันนะคะ แต่ว่ายูจินเนี่ยไม่ยอมขี่ม้าเลย แล้วก็นี่จะเป็นพ่อแม่สิงโตแล้วนะ ตัวเบ้อเริ่มเลย ยูจินตื่นเต้นสุดๆไปเลยครับ บอกเลยว่าถ้าใครได้มาสวนสัตว์ที่นี่เนี่ยรับรองเต็มอิ่มจุใจแน่นอน ได้เจอสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะที่นี่เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นเลยนะ ค่าเข้าอ่ะราคาไม่แพงเลยนะคะ เด็กโตผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเนี่ยค่าเข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อคนเนาะ ส่วนเด็กที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรเนี่ย ค่าเข้าอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อคนค่ะ หากส่วนสูงเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่งร้อย เซนเนี่ย เข้าฟรีเลยนะ เข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจศรีอยุธยาไลออนปาร์คได้เลยนะคะ
พอมี ยังไงโนดี one two three ชึบโอเคครับขอเสียงตบมือให้กับทองดีหน่อยนะครับ นี่นะครับพัดหน่อยนี่นะครับมาแล้วครับน้องสิงโตขาวนะครับสำหรับน้องโรสนะครับเป็นสิงโตขาวเพศเมียนะครับอายุหนึ่งปีนะครับสำหรับสิงโตขาวนะครับเรานำเข้านะครับมาจากเซาท์แอฟริกาใต้นะครับสำหรับโรสนะครับในรอบนี้จะมาโชว์ความสามารถนะครับในการกระโดดความยาวสามเมตรเลยทีเดียวครับ โอเคโรสพร้อมหรือยังลูกโอเคพร้อมเอ้า one two three ชึบโอเคขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ ได้นะครับ ในการเดินไปสะพานเชือกนะครับ โอเคมายังไงพร้อม สำหรับสิงโตนะครับเป็นพันธุ์ นะครับสามารถซื้อขายได้นะครับ ใครที่สนใจก็เชิญนะครับสำหรับสิงโตวัยเจริญพันธุ์นะครับอายุสามปีขึ้นไปครับตั้งท้องครั้งละสิบห้าวันถึงร้อยห้าวันนะครับและจะตกลูกแต่ละครั้งครับสองถึงสี่ตัวนะครับเรามาชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับทางด้านของน้องโรสนะครับ ของช้างเชือก โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องโรสหน่อยนะครับนะครับน้องทำได้นะครับเราก็จะมีรางวัลให้นะครับสิงโตโชว์เลยทีเดียวนะครับสิงโตขาวอีกหนึ่งตัวนะครับเขาเป็นพี่น้องกับทางด้านของน้องโรสเมื่อสักครู่นะครับอายุหนึ่งปีเท่ากันนะครับสำหรับลักษณะของสิงโตนะครับตัวผู้และตัวเมียเพศเดียวกันนะครับเครื่องยนต์นะครับที่แผงคอนะครับเราชมความน่ารักความสามารถของเขาพร้อมกันเลยนะครับในการกลิ้งถังนะครับหรือว่าไต่ถังนี่นะครับ นี่นะครับฉายาของเขาเลยนะครับเสือนักตักนะครับ
เหนื่อยจากสวนสัตว์เนี่ยมาม่าก็พาไปที่เซ็นทรัลอยุธยานะคะ วันนี้ที่แผนกเด็กเนี่ยมีจัดกิจกรรมโรบินสัน Kids Day ค่ะ ไหนๆแวะมากินข้าวแล้ว ก็มาทำกิจกรรมกันสักหน่อย อิ่มแล้วก็หาขนมไปฝากคุณตาคุณยายที่บ้านกันค่ะ เราก็มากันที่บ้านข้าวหนมนะคะ ก่อนกลับเราก็แวะมาที่ The Summer Coffee Company เนอะ มาซื้อกาแฟเครื่องดื่มกันสักหน่อย จากนั้นเนี่ยก็แวะถ่ายรูปชิคๆ เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลนะคะ เครื่องดื่มก็อร่อยนะ หม่าม้าชอบมากเลย ถึงเวลากลับบ้านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ